ตอนนี้ก็ test การ์ดจอได้แค่ สี่ นาทีเท่านั้นนะครับ อุณหภูมิของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดสิบห้า องศาครับ รอบ fan speed นะครับ เราเซตไว้ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าก่อนทำและหลังทำเราต้องเซตเท่ากันนะครับ เราจะได้รู้ว่าอุณหภูมิมันลงหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่า fan speed แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พัดลมเนี่ย จี พี ยู temp นี่อยู่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก นะครับ ใช้เวลา run ยังไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการรื้อเปลี่ยนซิลิโคนแล้วกันนะครับ ก็เท่าที่ดูจากซิลิโคนนะครับ เห็นไหมครับ ซิลิโคนค่อนข้างที่จะแห้งมากๆครับ ถ้าแห้งแบบนี้ครับ มันไม่แปลกนะครับ ว่าทำไม temp ของลูกค้านะครับ คือเปิดได้ไม่ถึง ห้า นาที temp ก็ แปดสิบ กว่านะครับ อันนี้คือแห้งค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะ รูปเนี่ยแข็งเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม แห้งแก๊กเลยนะครับเนี่ย แห้งเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนซิลิโคนกันนะครับ ดูซิว่าเปลี่ยนแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้าดูจากเนื้ออุณหภูมินะครับ มันเปลี่ยนแล้วน่าจะดีขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าซิลิโคนของเขาเนี่ยมันแห้งค่อนข้างที่จะมากๆเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนซิลิโคน ก่อนที่จะเปลี่ยนซิลิโคนเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำความสะอาดก่อนนะครับ แล้วก็ทำการเปลี่ยนซิลิโคนนะครับ อันนี้ผมก็ได้ทำความสะอาดซิลิโคนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ซิลิโคนตรงนี้ผมก็จะไม่ได้ทำออกให้หมดนะครับ เพราะตรงนี้มันจะใกล้ๆกับพวกซีเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราถูแรงไปเนี่ย เดี๋ยวเกิดไปทำซีหลุดขึ้นมาจะยุ่งนะครับ เพราะว่าการ์ดจอของลูกค้านะเขาเปิดติดปกตินะครับ เพราะว่าถ้าซีหลุดไปบางตัวเนี่ย มันก็อาจจะทำให้การ์ดจอเปิดติด เปิดไม่ติดได้นะครับ เราจะทำแค่ความสะอาดแค่หน้ากระจกแล้วก็ดูแล้วพอสมควรนะครับ ตรงนี้กระจกเนี่ยเราสะอาดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปทำการใส่ซิลิโคนกัน ส่วนตัวเนี้ยมันไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันซิลิโคนมันติดอยู่กับพวก capacitor ไม่มีขั้วอยู่แล้ว ติดนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามันเป็นซิลิโคนอยู่แล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปทำการเปลี่ยนซิลิโคนกัน ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ซิลิโคนของเป็นของยี่ห้อ Thermal Grizzly นะครับ ตอนแรกปกติเราจะใช้ Kingpin นะครับ แต่เรามียี่ห้อนี้ครับ Thermal Grizzly นะครับผมเราก็จะใช้ยี่ห้อนี้ เพราะว่าอุณหภูมิการระบายความร้อนทั้งสองยี่ห้อนี้ก็พอๆกันนะครับ ไม่ว่าจะใช้ Kingpin หรือว่าใช้ยี่ห้อ Thermal Grizzly นะครับ ตอนนี้เราใช้ Thermal Grizzly นะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปทำการประกอบเพื่อทำการ test กันนะครับ ดูซิว่าอุณหภูมิของเขาเนี่ยจะลดไปประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จาก แปดสิบห้า นะครับผม ตอนนี้ผมก็ test ได้ประมาณสักเกือบ สิบ นาทีแล้วนะครับ ซึ่งของเดิมจากที่เรา test ใช่ไหมครับ ก็ประมาณสัก เจ็ด นาที temp ของเขาเนี่ยก็อยู่ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบหก แล้วนะครับ ตอนนี้เกือบ สิบ นาทีนะครับ temp ของเขาอยู่ประมาณ หกสิบหก องศา ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ fan speed ของเราปรับเท่าเดิมนะครับ ตัวแปรจะได้ไม่เปลี่ยนนะครับ fan speed ของเราก็ปรับอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับ งานตัวนี้ก็ถือว่าอุณหภูมิลงมาจาก แปดสิบห้า แปดสิบหก ลง หกสิบหก นี่เจ็ดสิบ โอ้ ลงมาเกือบสักประมาณ ยี่สิบ องศาได้นะครับเนี่ยจาก แปดสิบห้า เหลือ หกสิบหก ลงมาประมาณ สิบแปด สิบเก้า องศาได้ใช่ไหม หกสิบหก เจ็ดสิบ เออ ลงมา สิบ กว่าเลยนะครับ ถือว่าลงมาค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับผม โอเคนะครับ งานตัวนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ